ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต้นอ้อเป็นหนึ่งแจงแล้วหลังโดนโยงนักร้องเรียนสาว ตบทรัพย์บอสพอล 10 ล้าน บอกเลยว่ายังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากนะคะ จากกรณีมีการรายงานข่าวถึงประเด็นนักร้อง ซึ่งเป็นนักร้องเรียนที่มีการตบทรัพย์ The Icon Group 10 ล้านบาท เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์และเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยแหล่งข่าวระบุว่าเป็นผู้หญิงแต่ไม่ได้อยู่ในวงการเมือง และมักจะชอบบอกว่าตนเองเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านแชร์ โดยได้มีการตบทรัพย์บริษัท The Icon Group ไป 10 ล้านบาท และบริษัทนี้บุคคลนี้ยังเคยไปแจ้งความที่บก.ปคบ.ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ร้องเรียนใส่ร้ายบริษัท จากนั้นบริษัท The Icon Group ล่าสุดนะคะ ต้นอ้อเป็นหนึ่งโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทาง Facebook ระบุว่า พี่หนุ่มอ่านข่าวเที่ยงวัน เรื่องนักรีดไถเงินบริษัท The Icon เป็นผู้หญิงหนึ่งคน ได้เงินไปเกือบ 10 ล้านบาท และผู้หญิงคนนี้เคยแฝงตัวไปในรายการโหนกระแสด้วย และชอบไปให้บอสพอลโอนเงิน ผ่านมูลนิธิ ตอนนี้มีคนโยงว่าต้นอ้อหมดเลยนะ ขอแจ้งตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตัวต้นอ้อแน่นอน ไม่เคยรู้จักกับบอสพอลและอ้อไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องแชร์ลูกโซ่ ที่สำคัญไม่ใช่นักร้องเรียนค่ะ ส่วนมากจะพาผู้เสียหายที่ถูกกระทำความรุนแรงหรือว่าเคสอื่นๆนั้น เข้าสู่กระบวนการเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องเงินผ่านทางมูลนิธิตรวจสอบได้ค่ะว่ามีเงินเข้ามา 10 ล้านหรือเปล่า ส่วนคนที่กล่าวว่าเป็นอ้อ โดยที่คุณไม่รู้ข้อเท็จจริงอันนี้อาจจะขอปกป้องสิทธิ์ตัวเองนะคะ และนี่ไม่จำเป็นต้องแฝงตัวไปออกรายการนะคะ ไปทุกครั้งก็มีผู้เสียหายทุกครั้งค่ะ และคดีดิไอคอนนั้นอ้อเองไม่เคยเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ ส่วนจากรวบรวมผู้เสียหายเท่านั้น ถ้าได้เงินขนาดนั้นคงไม่มานั่งขายของออนไลน์กำไรน้อยนิดแล้วค่ะ ฝากถึงคนที่กำลังเข้าใจผิดด้วยนะคะ ต่อมาต้นอ้อเป็นหนึ่งได้โพสต์ข้อความอีกว่าอะไรก็กู ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ